ก็สวัสดีให้ผม joker ห้านะครับอยู่กับเกม HoN นะครับผมกับฮีโร่เต่านั่นเองนะครับก็ตามมาต้นเกมเกมนี้มาไม่ไม่เร็วไม่นานประมาณครึ่งชั่วโมงกำลังดีนะ
I've decided to go here.
ก็ยืนกลางกับด้วงนะครับ มาดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับฝ่ายเรามีฟาโลมีกระดิแพนด้านินจาเหมือนด้วงจะเอาครับมาดิ ใบสวนใบโอ้โหเจอตัน มาดิ ยังไง เรามีแอปเปิลนี่ skill หนึ่งก็ตายแล้วครับ
I had to handle this.
มันจะ แอปเปิลคือกดใช้พลังชีวิตมันจะเด้งมาแปดสิบก็ถือว่าแบบ ทนได้อีกสักทีสองทีอะไรประมาณเนี้ยเออ และดวงวามาต่อครับ กาดีบอกแป๊บหนึ่ง กดไหมยังไม่กดเหรอ
Because you
อ่าเต่าได้ first blood ไปก่อนนะครับ ดวงเอ้ยมุดโดนตันอ้าวสวยแล้ว <laughs> body block แม่งบังว่ะเต่ายังไงเต่ามีกระดองปลากระดองหนีลงมาได้แล้วขวดมา โอเคสวย
Ideas for my monument.
อ่ะได้ first สำคัญมากครับมันจะได้ตังค์เพิ่มไง เต่าได้ขวดก่อนก็กำใช้แล้วอ่ะเออเรียกว่า กดเลนได้แล้วอ่ะแม่งแม่งมีขวดมันก็ ชิวๆอ่ะเออ มันได้ rune อยู่แล้วนะครับมันไปเก็บ rune ง่ายอุ้ย แต่ rune บนเป็น double อีก
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
อ่ะไฟเรามีอะไรบ้างนะแกดีแพนด้านินจาฟาโลแล้วก็เต่าไฟตรงข้ามมีด้วง
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
มีฟินนะครับมีเรจแน่ ล่างเป็นวัสมิธนะครับกับพีเด ไอ้นี่ก็รอ rune เหมือนกันรอขวด นะครับขวดมาส่งแล้วกดให้เต็ม ได้ขวดทั้งคู่ครับมีแอปเปิลเหมือนกันนะ เต่าเปิดไปก่อนครับปากกระดองไป ตีกดดันหนัก เอาเด เอาบาลาดวงดวงอุ้ยดวง เจอดวงตันสวนครับ ดวงโดนกดหนักครับเอ้ย skill หนึ่งอีกทีหนึ่งกดขวดปากกระดองแต่ดวงยังไงดวงแดบแอปเปิลนะครับ ดวง ตันสวนเฮ้ยดวง ดวงมี rune ดวง ดวงดวงดวงทีเดียวดวงดวงโอ้โห เรียบร้อยอ้าว เอ้า <laughs> เลือดเหลือสิบสอง <laughs> แป๊บมือไม่หยุดเลยตอนนี้ รอดไหมเนี่ยรถนี่ตีมาแล้วอ่ะโอ้โหสิบสองหน่วย โอ้ damage มันสี่สิบเอ็ดอ่ะ ตายไหมทุกคนว่า โอ้โหทีเดียว ไอเวนพอสได้จังหวะพอดี อ่ะเดี๋ยวผมกอก่อนนะครับอุ้ย มาแล้วจังหวะนี้ว่าไง พอสามตองแล้วเบะเอ้ยไม่ไม่ตายเหลือแปด โอ้โหเหลือแปด รถแม่งตีเบาไง โอ้โหแบบ ดวงกันไม่ได้อ่ะไม่งั้นก็แลกกันไปแล้ว เต่าอุ้ยเต่านี่อดีตแรงอิมมาวะ
ศัตรูหายไป
วาบลงล่างครับปากกระดองมา จึ๊กลงมาหาแบสมิธครับ skill สองใบคู่อ้าวสวย ทีเดียวเฮ้ยไม่ตาย แม่งเอ้ยอีกทีเดียวอีกทีเดียวไปไหน ไม่รอดอุ้ยไม่ตายอีก ยังไงอะพีเด แม่ก็จะตายตายยากตายเย็นนะครับ มี ulti แล้วครับรีเจนแนไม่น่ารอดนะครับถ้าเกี่ยวถึงก็ มันจะตาย ไม่รอดแล้วล่ะ นะครับเจอ ulti เกี่ยวไป อ่าเดินหลุดไปครับโดน stun เฮ้ยแต่มันอึดอยู่ด้วงมาช่วยว่ะ เฮ้ยโอ้โหด้วงมาช่วยครับเจอรถเกาะ เรา stun นี่ไม่รอดอยู่ดี เฮ้ยอวตารมันสวยยังวะเซตเดียวกันปะเนี่ย อวตารตุ๊กตา เฮ้ยด้วงแม่งตามว่ะ เอาแย่อุ้ยติดตันด้วย สวยแล้ว เอ้ยอ่า ยังปากกระดองนี่รอดอยู่นะครับ มันมีตัวอะไรเดินตามด้วยเนี่ย เต่าเป็นกระประใช่ไหมเหมือนร่างการ์ตูนเหมือนกันนะ เฮ้ยแจ๋วว่ามีตัวอะไรเดินตามด้วย แต่ตัวนี้มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรใช่ไหม <laughs> เออ อืมเลนบนครับฟินโดนนะครับผม
ระวัง
ใจร้ายมากเลยอ่ะให้ฟินไป hard lane คนเดียวอ่ะ แล้วเจอใครอ่ะเจอกาดีกับแพนด้า เจอแพนด้าตัวหนึ่งก็แทบจะแบบ โดนแพนด้างัดมาก็แทบจะตายอยู่แล้วนะ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
แถมมีกาดีอีก ตอนนี้ถ้าฟินไม่เกิดก็ไม่น่าจะโทษมันได้เท่าไหร่ แม่งเอาไปเลนยากเลยไม่รู้จะได้คีเป้านะ แต่ยังดีครับที่เลนบนเป็นตีใกล้สองตัวมันตีไกลไง อาจจะไม่โดนกดดันเลือดมาก ยังไง เฮ้ย เฮ้ยแม่งโดดมาเอาแล้วนี่ครับใบสวนก่อนครับอันติเกียวไปไหนเพื่อน ไปไหน
ศัตรูหายไป
เออ เอ้ยขี่มาเยอะ แม่งบินมาตันเอาโอ้โหแม่งไปเก็บรูนว่ะ โอ้ยไม่เป็นไรเราไปรูนล่าง อ่ารูนล่างเป็น double นะครับบอลทั้งคู่ เฮ้ยเขาบอกว่าเกม Dota ทูไม่มีกฎยอมแพ้ทำไมไม่มีวะ เกม Dota ทูมันมาหลังฮอนอีกไม่ใช่เหรอ
Now I'm curious.
ทำไมเขาไม่ให้ยอมแพ้อะ อย่างนี้ถ้าเจอพวกไม่เอ็นนี่เราก็ทำอะไรไม่ได้หรอกดออกก็เสียแต้มดิใช่ไหม เสียประวัติอย่างนี้ใช่ไหม โอ้มันมีพวกที่แบบว่าเล่นแบบไม่เอ็นนะจะคิวเอามันอะ สมมติเกมขาดขาดอะก็คืออ้าวคิวเอามันอะ คิวหน้าบ่อไม่ยอมจบอะไรเงี้ยเราก็ต้องทนเล่นเหรอ ปากกระดอง <laughs> อ้าวมีบอร์ดนะผม ดวง อ่ามีดู double ครับไล่ตีพีเดโย ได้ไหม skill หนึ่งจะ cooldown แล้วปากกระดองไปทีเดียวสวย ยังไงครับเรียนแนคอแล้วมุดหนี เดินไปหา creep creep ไม่ตีนี่ skill สองไปครับเก็บไปสาม
Fascinating.
โอ้โหวอร์ดเยอะมากข้างล่าง
Ooh, now I'm curious.
ไอ้ดวงมันเปลี่ยนร่างเหรอวะเปลี่ยนสีเหรอ
I'll leave you to the bugs.
อ่าแพนด้าแพนด้ารอรู้เนาะเจอดวงรถก็ เอาแล้วครับแพนด้าอันตีไปแล้วอีกทีเดียวจึ๊กเออ
A wonderful
<laughs> กลัวกลัวเต่าแย่งไว้กลัวเต่าแย่งเตะก่อนไว้
This turtle will teach you a lesson.
มาลูนแยกล่างครับ
Fascinating.
ว่าไงเรียนแน่จ้าเอ แม่งมาคอเลยว่ะ นี่ครับอันตีเกี่ยวไว้ครับ
Delicious.
กดลูนแยกล่าง skill สองใบปา skill หนึ่งใบเออ
My cake is not a lie. Give me a second or two.
อ้าวฟินกูตายแล้วข้างบน แม่ฟินกูน่าสงสาร
I'll leave you to the bugs.
ศัตรู หายไป
Let's have a look.
นะดันกลางครับข้างล่างว่าไงครับนินจาพีเด ยังไม่มีอะไรกันนะครับคุมเชิงกันดู
So help me, an orphan had better not walk in here.
ไอ้ดวงมาแล้วโอ้ยดวงมันรถกอเรา
ศัตรูหายไป
เฮ้ยเรียแนมาอีกอือหือยังไงปากกระดองหนีไป ยังรอดอยู่ครับ
Fascinating.
ออกเป็นจอกอเวทนะครับ
I'll leave you to the bugs.
Okay, give me a second or two.
ศัตรูหายไป
มันแอบอยู่ เฮ้ย มาแล้ว เอ้ย ตี creep ตันมาโถตีฮีโร่ไม่อยากจะตัน จึ๊ก อือหือ เรียบร้อย มากลับบ้านก่อนเนาะ ออกจากกระเวนมาก็เคลียร์ creep ไวขึ้นด้วยนะครับ อ่า มันก็ จะบวก damage สิบเปอร์เซ็นต์ แก่ unit ที่ไม่ใช่ฮีโร่ก็คือแก่ creep ฮีโร่ damage ไม่เพิ่ม แค่ทะลุเกาะ แต่กระ creep damage แรงขึ้นนะครับ
It's a wonderful world.
อ่า อัพได้สามคัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วไป
Fascinating. Listen to your elders.
ปะดาว บากระดองไว้ครับ ลงมาใบ อ่า โดนอยู่ รออีกทีหนึ่ง อ่า อีกชุดนี้น่าจะได้ โอ้ มันมีวอร์ดเหมือนกันวะ มันก็เห็นนะ ครับ
Okay, give me a second or two.
อ่า ฟินไปเติมยาแดง
This turtle will teach you a lesson.
ศัตรูหายไป
เอายูเน่ไปไหนละอ๋อไปบนแล้วเว้ย มาด้วงโจทย์เก่า <laughs> นี่หมวดอะไรวะเนี่ย หมวด ซี เอ็ม นะ ด้วงไม่มีอะไรเลย ตามได้จอบไปขั้นสองแล้วว่ะ ความจะแตกแล้วครับ ทีเดียว อ่า มันตีเกี่ยว ปากกระดองลงมา โอ้โห skill สองอ่ะเรียบร้อย
Wonderful world.
อ่า กลางโดนแล้วครับ กลางสู้ไม่ได้ ดวงตายห้านะครับ เท่ากินไปเก้า ตอนแรกก็เบียดเบียดอยู่นะ หนึ่งหนึ่ง <laughs> สักพักไหล อุ้ย โดนหมดเลย ออกมาเป็นจอไปขั้นสาม
I'll leave
ฟินซูมไปเบไม่ตายแบสมิธปา skill สอง
a wonderful
โอ้โห ถ้าปา skill สองไว้ก่อนอาจจะตายนะ อะไรไม่เป็นไรตายอยู่ดี นี่แน่ว่าไงครับ นี่สแมกดาวรอแล้ว รอปากกระดองอีกหนึ่งวิ
Way to treat a
ปากกระดองไป ลงมาใบ โอ้โห เรียบร้อยครับ ความ ตอนนี้ยังไม่มี assist เลยนะ นักฆ่าผู้ไร้ assist <laughs> ไร้การช่วยเหลือ โอ้ยแม่งได้ลุ้น double ปะ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
Magnificent.
อ่า ไม่มี rune อ่าดีวอร์ดไว้ครับเห็นก่อนแต่นินจาอุ้ยโอ้โหดึงเชือกหลบไปได้ครับแพนด้าตันมายังไงนัวกันอยู่ <laughs> เอ้ย ฟินซูมอ้าวตายครับนินจาเออดวงตันไปครับรถเกาะฟาโลโอ้โหตายหมดครับเหลือตัวเดียวเหลือฟาโลตัวเดียวเจอรถเกาะด้วยด้วงมาช่วยแล้วขังโอ้โหฟินเก็บหมดอ่าฟินได้ยิงฟรีครับ
Has made his move.
เต่ากดเห็นมา
Insolence!
อืมแม่งก็จะแดงวะปากกระดองมาเอ้ยเอาเกี่ยวทันว่าไงเพื่อนใบตีโดนคอที่เดียว <laughs> มีจะหันไปหาคีบอีกเหรอให้คีบตีตายเหรอไม่วอร์ดตรงนี้แล้วหมดแล้วนะ
The king has made his move.
เอาเป็น พี เค
ศัตรูหายไป
Okay, but not because you said so.
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
ใจเอ๋เจอแบ็กสมิธเอามุดก่อนโดนแล้วโดนตาเอ้ยฟาโลเกี่ยวช่วยครับนี่ได้อยู่เกือบโดนตันเฮ้ยฟินฟิน
I am the greatest.
ฟินแม่งยิงฟรีว่ะเอ้ยยังไม่มี assist เลยตอนนี้ยังไงครับบิงมาปากกระดองลงมาใบเอ้ยมุดหนีก่อนเอ้ยดีมีลูกมุดไม่งั้นน่าจะโดนยิงตายโอ้โหมี assist แล้วครับอ่าติดติดติดให้ติดแง่งอีกนิดเดียวจะไปสิบหกแล้วอืมพีเดโดนทุบโอ้ยแพนด้าเก็บสองนะของแสลงพีเดเลยแพนด้าเฮ้ยแล้วด้วงตามมาจะเก็บตกแล้วยังไงได้ไหมตันเออเอาละครับรอหรือเปล่าโดนดักหน้าดักหลังฟาโลเอ้ยผิดทางเจอแล้วโดนหนีไปกาดิโอ้โหแม่นซะด้วย <laughs> โดนขังครับผมเต่าปากกระดองมา skill สองไปได้ kill แม่กาดีมันคำนวณดีพอดีเป๊ะพอดีเปรี้ยนะกดเห็นมาแล้วอิมเอ่อตายตัวที่หนึ่งใช่ไหมคิวหนึ่งตัวแล้วก็ตายนะครับก็อีกประมาณตามตัวอิมรีแนได้บิงยังอ่าได้แล้วนะครับได้บิงละ
Has made his move.
How dare you? Magnificent.
อ่ะฟาโรขังมาแล้ว มาเอาฟินข้างหลังดีกว่า นี่ แบ่งไปคนละตัว ตอนนี้ก็มีรูนรีเจนอยู่นะครับ เออ skill เล่นไปเลยกลัวอะไร มี regen อ้าว ดวงจดเก่าไว้ไหน โอ้ย บวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แก creep เหรอ แรงมากก็เนี่ยดูดิสามร้อยกว่าเลยอะ damage มันแค่เท่าไหร่เอง สองร้อยแปดสิบ แต่โดน creep ตั้งสามร้อยกว่า อ๋อเป็นโคเด็กเวลหนึ่ง มากดเห็ดมาครับ บอร์ดไม่เห็น มาดูว่าจะเก็บรีเจนแนอุ้ย แมงวาร์ปหนีมันรู้ แมงวาร์ปกลับบ้านด้วยครับ โอ้โห กดเห็ดมาเนี่ย แน่ เหมือนจะรอด มันเกือบแตก
How dare you? Magnificent.
เอาฟาโลขังฟินมาโอ้โห เรียบร้อยบาสมิธวิ่งหนีเลย <laughs> อยู่ไม่ได้ ฟินกูโดนเขาแล้วให้แล้ว
Okay, but not because you said so.
อ่ะฟาเป็นโคเด็กเวลสอง เฮ้ย skill หมด โอ้โห เอาบิงลงมาก่อนนะครับ บาสมิธตันไว้ เจอคูณ อ้าว ไม่น่ารอด เอ้ย อดอิมปากกระดองหนี มุดเอ้ย ช็อตไปทีนึง เอาแล้วครับเรียนแน่บิงมา เอ้ย มุดหนี แล้วนี่ขึ้นมาใบแล้วบิงหลบเอ้ย ยังยังไม่ตาย เกือบแตก แม่อีกสองตัวจะอิ่มแล้วอย่าเพิ่งตายดิ สวย
So help me, an orphan had better not walk in here.
มา โคเด็กจะมาแล้วครับ อีกหนึ่งวิด้วงโดน นี่บิงบายบายก่อนครับปา skill หนึ่งโคเด็กช็อต มุดหนี ไปไหน เฮ้ย warp หนีทีเดียว จึ๊ก <laughs> ไม่รอด โอ้สมัยก่อนแม่งต้อง ออกกิมมอมาเคลียร์คีปกันนะ เอออันนี้จอเวทก็โอเคกว่า
The glass is perfectly shiny. I just cleaned it.
นี่ เอามาแล้วครับแพนด้างัดมาเอ้า <laughs> ฟาโล ขังสวยอยู่แต่แพนด้ากำลังจะเตะเลยครับติดกงโอ้โหจะเรียนแนสาบอา แพนด้าต่อยไปทีหนึ่ง นินจาว่าไงครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โคเด็กเวลสี่แล้ว
So help me, an orphan had better not walk in here.
ฉีดอุ้ยไม่ตาย โอ้โห อิ่มยังมาหน้าอ่ะอิ่มไปแล้วครับราชาเป็นเมตา อิ่มปุ๊บตายปั๊บฟินไม่ตายเมื่อกี้เล่นเหลือนิดเดียว อาถรรพ์นะครับอิ่มเลยตาย มาเกิดมาแล้วไปบน เฮ้ยโอ้โหรถมาลำปางพอดีคำ แล้วฟาโลล็อกขังไว้ครับเจอแบสมิธสตันอ้าวแล้วสวยแล้ว จึ๊กอ่าไม่โดนเต่าบิงมาช็อตโอ้โห พีเดคว่ำครับปากกระดองลงมาก่อนหนึ่งทีและด้วงตามมาตันยังไง นัวกันอยู่ เฮ้ยแบสมิธกดเขียวหนีไปแล้วเฮ้ยโดนว่ะโดนปิ้นยิงปากกระดองลงมา โอ้โหเจอตันครับลงไม่ได้ เจอด้วงรถเกาะ ขึ้นมาใบ แล้วฟินซูมจึ๊กเอ้ยทีเดียวเอ้ยช็อตสวนครับปลาดองขึ้นมาคือ ได้เสียว มาเติมเลือดก่อน เฮ้ยโอ้โหแพนด้าเรื่อง มีลุนเฮสมิจากระ
Ooh, now I'm curious.
อ่าเต่า damage skill หนึ่งสองนี่เท่ากันเป๊ะเลยนะ สองแปดสองแปดนะครับ ulti ก็สองร้อย
World.
รวมกันยังไม่ถึงพันเลยนะเออ แต่ถ้าผสมโคเด็กไปก็อาจจะพันห้าว่าไง ใจพี่เดโอ้โห ชุดเดียวครับผม นะ skill สองใบไปปลากระดองแล้วก็ช็อต อันมุดมุดมุดเดียวเดียว แพนด้าโดนมามันตกใจแม่งกดมุด
Let's have a look.
อ่าไม่รู้ double ด้วยไปครับลุยครับผม ออกเป็นดาบอินอ่าก็ขึ้นเป็นกิมมอนะครับถ้าบวกกิมมอเข้าไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากพันห้าจะเป็นพันเจ็ด
So help me.
เฮ้ยโอ้โหฟิน
Better not walk in here.
โอ้ยฟินกูหายเลย นี่นินจาเดินมีไฟแลบตูดด้วย ว่าไงบัสมิธ บัสมิธโอ้โหมีกันเบ้นะครับ
Fascinating.
ไม่น่าเอามันลง ตีบ้านไปฟาโล
This turtle will teach you a lesson.
มาบิงมา เปิดก่อน ตี ตีอุ้ย อีกทีเดียวว่าเสียดาย แม่ แต่ไม่ขาดไป ทีเดียว
Have a look.
อ่าป้อมกลางแตกไปแล้วครับผม ไปกิงกา กิงกานี่ได้หนึ่งหนึ่งเหรียญนะหนึ่งหนึ่งโกอะ เต่าเอาฟ้าไหมอ่ากระทาฟ้าก็จะลดคูลดาวเพิ่มความเสียหายนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายเป็นแบบความเสียหายทางเวทแบบพิเศษโอ้โหเขียนให้งง บอกไม่เอาให้แพนด้าเลย
Treason.
คือแบบ เพิ่มความเสียหายนะ แล้วก็สร้างความเสียหายเป็นแบบความเสียหาย
Magnificent.
เขียนกระชับกว่านี้ไม่ได้หรอสร้างความเสียหายแบบเวทพิเศษ เออ เกมเกมฮอนนี่อ่านงงๆนะแต่ Dota ทูเราอ่านแล้ว get เลยนะจริง
I've decided to go here.
อันแน่ตอบไปทีหนึ่ง มาครับจบเลย มาไม่ไหนไปกันดวงเหรอโอ้ยดวงในฟ้าแล้ว
Yes, I am the greatest.
ได้โหวต เพื่อพักนะครับไฟตรงข้ามมาพักอีกแล้วแบสมิธหลุด มาอันพอร์ตแล้วนะครับ
The king has made his move.
โอ้แม่งบอดอะแม่งเห็นหมดเลย <laughs> อยู่กองตรงนี้หมดเลยอาริเจเนรอคอแล้ว วาดถึงไหมเนี่ยไม่ถึงนะครับ เอาพักอีกแล้วโอ้โห แบสมิธยังไม่มา
Everything you see behind
คือเวลากอคูณแปดทุกคนดูหน้าเต่านะซูมได้วะไม่ได้อะ อ่ะดูหน้าเต่าเวลาคูณแปด <laughs> เนี่ยดูเนี่ยดูหน้ามันในข้างล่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 างอ่ะ <laughs> แม่ยังฮา เอาขังไว้แล้ว ปากกระดองลงมานี่ครับอุ้ยเจอตันใบแล้วฉีดเออสวย อ่ามุดนี้ก่อนอุ้ยแกงเว้น ก็คืออันเตของกาดีนะครับ ฟินว่าไงเพื่อนฟินฟิน มุดก่อนมุดก่อนนี่ มุดแล้วบิงมาครับอ่าถ้าไม่มุดเราตัว damage เราจะบิงไม่ได้ จึ๊กเรียบร้อย บัสมิกำลังกลับเข้ามาเชื่อมต่อครับ อ่ามีรู regen พอดี ตีกระท่อมไปก่อน มาบาเล็กกลางแตกแล้ว มาแล้วครับกิมมอ ยังไม่มาเพื่อนอันนี้ โอ้ยพี่เดโดดมุนหนีไปอ่าบาสมิธคูณสาม วามหนีก่อนตันไปแล้ว มาพอมี กิมมอแล้วครับคูดาวก็ลดลงไปนะครับหนึ่งเหลือเจ็ดวิเท่านั้น skill สอง เจ็ดจุดเจ็ด skill สามเหลือแค่สี่จุดแปดนะครับแต่ว่าตอนมันมุดเนี่ย มันเป็นอมตะ สองจุดห้า นะครับเท่ากับว่ามัน ถ้าเรากว่าที่มันจะโผล่อะ skill มันก็จะติด cooldown อยู่อีกแค่สองวิเท่านั้นนะ เออ สองวิที่จะโดน damage อะ พอกดได้แล้วก็หมอบได้อีก ชุดเดียวครับผมอ่านี่ยังไม่กดกิมมอนะ ก็คือตายอยู่แล้วไงไม่ต้องกด เฮ้ยนินจานินจาทำไรนินจา นินจาโอ้โหโดนแล้วครับ แต่ครับผมนินจาเรา อุตส่าห์จะดึงเชือกตีบ้าน อ่ะรอโคเดโคไดนิดนึงครับ นี่ พี่เรียบร้อยพี่เด กิมมอยังไม่กดนะก็คือมันตายแล้วไง กดทำไม <laughs> ถุย ลืมว่าไม่รู้
Magnificent.
อ่าฟินฟินฟิน ฟินเอ้ย ปากกระดองลงมาฉีดอ่าแล้ววาร์ปหนีไปก่อนนะครับ ฟึบ <laughs> จับยากไอ้ทีนี้ ยังไงกาดิ ดวงโอ้ยรถก่อมาไม่โดน กาดีหวดไปทีนึง แล้วติ๊กกลับมา เอ้ยไม่ได้ติ๊กเหรอ เอ้า อันตีว่าอุ้ยฟาโล เออ <laughs> ดวงต่อจะได้คิวแหมฟาโลก็เฉียวไปนิดนึงนะ แหมกาดีก็ อันตีไม่โดน เอาเลยจะแน่ โอ้ยกดเขียวสวยดิอย่างงี้ใบเข้าไปโคเด็กฉีดเลยปากกระดองลงมาครับแล้วไม่ลง ตีพีเดอยู่ครับเจอแพนด้าเตะทุบไป สวย อ่าไปตรงข้ามตายหมดเลยครับสี่ตัว แต่ฟรินตัวเดียวฟิน เอ้ยโคเด็กไม่มา แพนด้างัดอือหือแต่เต่าได้คิว โอ้โหรี skill เลยอะ แต่ช็อตสองทีเลยใช่ไหม
I've decided to go here.
ไปเอาหลังบ่อครับฉีด นี่รีทีหนึ่งแล้วฉีด โอ้ฉีดเป็นพันเลยนะเมื่อกี้ damage ขึ้นพันหน่วยอะ เพราะว่ากิมมอมันกดไปแล้วรอบแรกไงรอบสองรอบสองไม่ต้องกดเพราะว่า cooldown มันยังใช้งานได้อยู่ เรียบร้อยอะสามทาง โอ้โหสามสิบตัวพอดีครับสวยๆอันนี้ดวงดวงว่าไง เนี่ยดวงดวงเลือดพันเก้าไม่ต้องทำอะไรนะ คือกดกิมมอโคเด็กฉีดแล้วรีทีหนึ่งฉีดสองทีก็ตายแล้ว ถูกไหมเพราะมันฉีดทีละพันน่ะ <laughs> อิมครั้งที่สองอ่าอิมครั้งแรกตายครับแล้วอิมอีกทีหนึ่ง
Leave you to the bugs. It's a wonderful world.
เออป้อมไฟตี เอ้ยเกือบตาย อ่ะจบเกมไหมฮะ สามสามคิวตายสองสิบแปดก็ส่งรีเพย์ได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะครับผม ก็ได้ห้าโหวตเลย